I wanted her, she want me, ooh. Next
รถมา
If it ain't money, don't call me, ooh. Big, big cheese, big money, gang, ooh. Big that big gang, ooh.
หมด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 
สวยเอ้ยไม่ต้องไปชุบเลย
ที่เดิม
จัดไป ลองคอนปะลงคอนปะ
อืม
คอนเนี้ยไปปะ
อืม
ไม่เอา
อืม
แล้วแต่นะ
ตรงนี้แหละที่เดิม เราต้องเล่นเมืองเดิมบ่อยๆเว้ย
สิ่ง
เราลงบ่อยเรารู้เหลี่ยม
ใช่ไหมมันจะได้แบบ
เรารู้เหลี่ยมไง
อืม
รู้มุม
อืม
ดีกว่าลงแล้วแบบ มันมีคนเหมือนกันก็จริงแต่เราไม่รู้ไง ว่าแม่งยิงตรงไหนได้
อืม
กว้างอีก มีคนไทยด้วยยิงหัวได้อย่างสุด
คนไทยโอ้โหซ้ายมือมีนะเนี่ยเนี่ยตัวหนึ่ง อ่า เพื่อนมันลง ลง ลงหลุมเพื่อนมันลงหลุม
ลุมอ่ะ ลุมก็ตรงไหน
สองโอ้สอง สองตี้พี่ลงที่เดียวกันอ่า
สองตี้โอเค
ตรงนี้สามตัว แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง ผมลงกลางกลางไม่มี
โอเค ไปกัน
น่าจะบวกกันแหละผมว่านะ
เราฟัง
ผมจะรีบไปเอายาพิษแต้มก่อน
เฮ้ยมีคนวะ หน้าพี่ก็มี
นี่ก่อน
มันไม่ยิงกันวะ ตัวเองบอก
นั่นดิ
เลี้ยงกันเนี่ย นี่นี่
เนี่ย
ขึ้นหลังคายิงไม่ได้ด้วยมึง ติดหลัง อยู่บ้านนี้สองตัวบ้านฟ้า
โอเคมันคนละตีนะ มัน
อืม
ตีหนึ่งตัวหนึ่ง ตีหนึ่งสองตัวโอเค
อืม บ้านระเบียงมันจะบ้านระเบียงนะ
ระวังบ้านเรียงนะระวังบ้านเรียง
เออพี่เห็นละพี่เห็นละพี่เห็นละพี่เห็นตัวหนึ่งละ พี่รอเปิดน็อก ออกข้าง เนี่ยบ้านเนี้ยตัวหนึ่งบ้านนี้ตัวหนึ่ง อ๋อ เดินออก อยู่ market เอ้ยมันมีข้างหลังอีกนะระวัง ตรงนี้
ข้าง
มีระเบิดปะเอ็งเอ็งต้องเคลียร์บ้านเนี้ย
ๆมีมี บ้านไหน ปาไปบ้านไหน
บ้านข้างล่างเนี่ยบ้านบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย ฟ้า น่าอยู่แถวริมประตู ระวังขวายิงด้วยนะออกไปแล้ว ออกไปหน้าบ้าน แล้วมันยิงกันเอง
อ๋อมันเอากัน
อืม
มันเอากันพี่
เออดูอยู่
ตายหนึ่งแล้วก็น็อกหนึ่ง
อ่ะ
ชาร์จได้พี่ตัวหนึ่งตายเลย
ตายเลย มันน็อกไงมันยิงกันเองใช่ปะ
พี่รัดคิวตัวหนึ่งเหรอ
อืมพี่ไล่คิวมันมา
แหม ยังเลือกคิวนะ <laughs> ไม่เลือกตัวน็อกตัวยืนอยู่โด่งอยู่ตรงนี้ไม่เลือกนะ
เฮ้ยมันไม่เห็นเมื่อกี้เนี้ยมุมนั้นอะ
ไม่ <laughs> จริงเหรอ
เปิดประตูมาเจอพอดีเออเนี่ยเปิดประตูมาเจอพอดีได้ไง
โอ้เสียดาย จริงแล้วพี่เดี๋ยว พี่จะได้แบบได้คิว
แล้วก็มันอยู่อยู่มุมนู้น อืมตายเลยไอจีน่ะตายเฮ้ยมี
เฮ้ย
หน้าพี่ ยิง ดี บี เอส อยู่
อันนั้น ลูกสอง
มันมายิงใหญ่เออ
ผมว่าไอ้นั่น ผมว่าบทว่า
ไม่บอดคน มีคนมา ทีมสองคน ไปเหยียบเลย
รอยิง จอดหัวใจ
อืมข้างหน้าพี่มีคน
นี่บอทนะ บอท
มีคนแป๊บแป๊บแป๊บขอรถเลือกก่อน เคลียร์ยังไงตรงนั้นอะ
อีกตัวอยู่ไหน
ไม่หมดมันมันดาวมันดาว
ตอนนี้ตอนนี้มันขับไปพี่มันขับไปตัวนี้
โอเคมันดาวมันดาวมันดาวไอตัวนี้ดาว
ตีนั้นขับไป แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้ใช่ไหมอืม
ไม่ไม่รู้เห็นตัวเดียว มีหมวกสามแต่ไม่รู้ว่าหมวกสามเต็มหรือเปล่าลองไปดู เจ็บเตียก มีรถมา
มีรถมา
ตายเลย
ไป
มีของมีเงินมีอะไรยังครับ เดี๋ยวเราไปเก็บ airdrop กัน
อ่ามีมียังไม่ได้ซื้อเลย
เออมาซื้อของกันมา
สี่สิบเจ็ดบาทเนี่ย
เออมาซื้อของกัน
นั่นไง
อ๋อ
เอเค เดี๋ยวก็มีคนยิง มีคนยิงละ
ได้ยิน
ฮะ สองตัวเหรอบอททะเลาะกัน
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
ไม่เอาซื้อ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปเอาเอดับตรงไอ้นี่เอา airdrop มีอยู่ข้างหน้าเราอะไป
อืม
ไม่ถ้ามันจะขับมาชุบเพื่อนอะมันไม่ควรจะขับมาตรงนี้เว้ยมันควรที่จะขับอ้อม ถามว่าสงสารไหมสงสารไม่หรอกแต่ว่ามันก็ควรไม่ประมาท มี airdrop แถวพี่ตรงไหนวะแต่ผมเห็นแถวนี้เอ๊ะนี่ไงเจอละ ตรงนี้เลย ตรง mark
อ่ะไปพี่
มีรถมา
เดี๋ยวมีมีรถอยู่ไหนในรถมีนะแล้วมีมีมี
หมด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 
สวยเอ้ยนึกว่าต้องไปชุบเลย หลังยิงเรียกว่ะพี่
เฮ้ยมาเอา airdrop ก่อน อย่างเงี้ย
อ่าอ่าผมไม่ไปหรอก <laughs> บอกเฉย
เกือบตาย
ๆเอ๊ะกับแตกจริงผมเห็นอยู่ลุ้นมากเมื่อกี้
ต้องมีสตินะ <laughs> ไม่งั้นตาย
มีไอ้ดับเหรอเมื่อกี้ไม่มีใช่ปะ
<coughs> ไม่รู้ว่ามีอะไร ลองดู
ดูละ มีแค่หมวกสามของไม่มี
ดูศพ
ดีแบ็คล็อกนะครับผม
ไปไปไปเอารถคันนั้นไป ไปเหมือนเดิม ตรงนี้ไม่เห็น เลยสนลง
Marked a vehicle.
เปลี่ยน
ผมเปลี่ยนรถแป๊บ
มามันอาจจะยิงล้อก็ได้ ข้างลาเลนด้วย <laughs>
ไป พี่เกาะสามหมวกสามเต็มบ้าง
ครบแล้วเกือบเต็มว่ะของพี่เหลือเหลือเหลือ
เหรียญเหลือยี่สิบเอาเป้า
โอ้ไม่พอ มันมันแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ โอ้งนะ ขับเข้ากลางวงเลยดีกว่าไม่อยากเล่นละ มีคนแถวนี้
รู้สึกเหมือน ได้ยินแม็กลาเลนขวามือผม
Watch out!
เออ
อยู่ไหน
มีคนมีคนบ้านนี้
Watch out!
โอเค
ไปไป
พี่เล่นในเล่น
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
เล่นในเล่นในเล่นในตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้ปะ
เล่นได้ไหนวะ เออเล่นจะเล่นตรงไหน
โน่นนู่น
ไปเถอะ ปล่อยปล่อยมาขยับมา ตามมาตามมา
กระสุนเยอะเหรอพวกนั้นน่ะ ดูดิ
เล่นเล่นตัวนี้ได้
พี่ไม่โอเคว่ะเล่นนอก หลังโล่ง
ก็ยิงเคลียร์ตรงบ้านก่อนนะแล้วก็เข้าแมม เนี่ย เอ ดับเบิลยู มีเนี่ยยิงกันมามันเนี่ย
Marked a location.
เปิดมาสักทีนึงพี่ก็ดูหลังให้
หลังให้หน่อย
เออพี่ดูหลังให้ เอาสักนัก
ยืนนิ่งๆดี ชุดพรางอยู่ดาดฟ้า
อืมเล่นไป
มันยากอ่ะมันยืนไม่นิ่ง
ยิง เออลองยิง
ยืนไม่นิ่ง เรายิงมันอยู่แบบจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กดีนั้น เอ๊ะ
ป้าป้าป้าบ้านข้างหน้า โป๊กก่อนโป๊กก่อนบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
เออไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ โอเค
ไม่น่ามี ไม่มีไม่มี
จอดในจอดเออจอดในไม่ได้
อืมจอดไหนไม่ได้จอดตรงนี้จอดข้างในบ้านก็ได้ ดูเอาเลือกเล่น เล่นบนดาดฟ้าระวังมีคนตรงนี้
Watch out!
ตรงไหน
ตรงที่พี่มาไง มี เห็นปะ
อ่ะโอเคละ หลังคา
แต่น้องก็ตุ้ม
แป๊บนึง หามุมอยู่ ชั้นสองแป๊บ ผมยิงได้อยู่
Watch out!
มัน
อืมอืม
เห็นรอยปืนมันอยู่ไง
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยพี่ดักตรงนี้
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันเข้า ชอบมีคนเข้ามาตรงนี้ นั่นมองพี่อยู่
บัก อุ้ย
แลกกัน
โดนเกาะอ่ะ อย่าน้ำเต็มกัน
รอวง หรือว่าจะรอ
เรารอก่อนก็ได้นะเราเอ้ยพี่เลือดลดโดนอะไรอ่ะ
โดนยิงโดนยิง โดนในนั่นแหละยิง รอ ถ้ามันไม่ยิงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดักหน้าวง เดี๋ยวเราเล่นตรงนี้นะเราเล่นตรงนี้ได้
Watch out! Marked a location.
ถ้าเลือดเต็มแล้วค่อยไปวัดกันมัน มันออกไปยัง
มันออกนะออกหลังนะรู้สึกมันขึ้นไปหลังคาหลังนู่นน่าจะเอารถเป้า
เล่นไปก่อน
เราไปปะไปเหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง พี่มาก่อน เดี๋ยวมันเข้าหลังเองรอตรงนั้นไปก่อน
โอเคได้ได้ได้
เนี่ยเขาเล่นตรงนี้ได้อยู่
Watch out!
ขอบขอบ เช็คด้วยได้นะระวังมันมา
อืมดูอยู่เนี่ยผมอยู่บนรถไม่นิ่งเลยเนี่ย
เอ้ยตรงนี้มีคนว่ะยิงฟรี
ไหน
ลงมาพี่
โอเค โอเค
ไป ตรงนี้มี
Watch out!
มายิงดิมายิงดิ มายิงดิ
ลาไป
อยู่ตรงรถ
เฮ้ย
เอารถมาด้วยที่หลังไม่เป็นไร มันอยู่ป้อมเห็ดอ่ะ
อ๋อโอเค หาอยู่ ใคร
อืมเจาะรถได้ก็เจาะเลยถ้าก็จะเหลือเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ได้ใช้ แล้ว แต่เราเล่นตรงนี้ยาวๆเลย มีกระสุนเขียวเยอะปะ
กระสุนเขียวแบ่งได้
มีเท่าไหร่
สามร้อย
เอ้า ร้อย
ไม่ค่อยได้ใช้
เอารถไปติดไปด้วยเอารถไปติดไปหลังไว้ด้วยเอาไปปิดหลังไว้เออเอารถติดไว้
อ่ะ ตรงนี้ได้วงอยู่นะตรงนี้ได้วง
ใช่ใช่เอากระเถิบกระเถิบไปปิดไงเอาไว้ไปยิงตรงนั้นน่ะเออขยับไป
อ๋ออ่าอ่าอ่า ถ้าวงขยับแต่เดี๋ยวนะ
แต่หลังมันมี
อ่ารถมา
Watch out!
ผมเจ็บพี่มาช่วยหน่อย
ระวัง ระเบิดนะ วิ่งอยู่
ไม่ได้ไม่ได้มันชิดพี่
เนาะ
ไหวอีกตัว หนึ่ง
Watch out!
ไหวพี่ ขยับเข้าในวงนิดนึง
ชุบแล้วชุบแล้ว
ได้อยู่
โอเคโอเค เฉย
เอาในวงก่อนในวงก่อนในวงก่อน
อยู่แล้วอยู่เอา
ยังยังยัง วงบีบแล้วเนี่ย
ชุบได้ชุบได้มันมันมันช้ามันช้านี่
อ่าผมว่าละบ้านพี่ชุดชมพูกับชุดเหลืองแม็กลาเรน
อืมเดี๋ยวเราเล่นเขาตรงนี้ได้ เขาข้างหน้า
อืมผมดูคนล็อกแป๊บ
เนี่ยเขาเนี่ยเขาเนี่ย
นี่ไงมันยิงได้
ไปไปแทนเลยไปแทนเลยไปแทนเลยไปแทนเขาเลยเร็วเลย มันยิงอยู่
โอเค
เออโค้ชพี่แล้วกันทั้งนั้นนะ อ๋อมันยิงเรามันยิงพี่
อืมผมหา ใช่มันยิงเรา มันยิงเราผมหามันอยู่ไม่รู้อยู่ไหน
เออส่งพี่ไปข้างหน้าก่อนดิ เขาข้างหน้า
ได้ อ๋อบ้านยิงหมา
อืม
อ๋อหลัดเอาหลังคาพี่
อืมรอรอ เห็นตัวเดียวเอง น่าจะมีอีกนะรอ
อีกตัวมีมีมี
ขับขับรถมาดิขับรถเข้ามาดิ
อีกตัว ได้ได้ได้
แต่อย่าสูงมากนะเพราะหลังมันเปิดอยู่
อืม
อ่ะมาโดนหลังยิงมามามาเข้ามา
โอเค
เข้าแทนตรงนี้เลย
ไอตัวเดียวอ่ะ
แทนตรงนี้เลย
โอเค
ตายเดี๋ยวได้บ้านละ ยิงใหญ่เข้ามา เจ็บมากก็ตัวยิงใหญ่เจ็บมาก อยู่บันได
เฮ้ยระเบิดเด้งออกเลยสัส
ตาย
Feel like sun
อ่า
on my skin. So this is love. I know it is. I know it sounds super cliche, but you make me feel some.